สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ เดี๋ยวเร่งปิดงานก่อก่อน
มันเพิ่งจะตัดไปเมื่อกี้
ถ่ายไปเลยก็ไม่ได้เพราะว่ามันสวยไม่อยู่เลย
แล้วก็คือพวกคนประหยัดพลังงาน
พี่ต้องมาดันช่วยผมเนี่ย แล้วพี่ก่อมาข้างหน้าผมจะไม่ดันเนี่ยมันเป๊ะๆออกมามันค่อยบอกให้แต่งตรงนี้ ไม่ได้ว่าให้ก่ออย่างนั้นก่อไปพร้อมกันนี่ นู่นน่ะเต็มไปหมดเลยข้างนอกเห็นไหม
ค่อยปาด
ค่อยปาดแต่งเวลาผมปาดปูนเข้าไปพี่ก็แต่งออกมา
ลุงขึ้นปูนแล้วบ่ เดี๋ยวผมขึ้นให้ลุง
ใช่ ใช่
ครับ
โอเคบ่ โอเคบ่
ฮะ
โอเคบ่
โอเค ได้อยู่แล้ว เดี๋ยวผมแต่งไอ้นี่ให้ลุงก่อน
มาจอบป้ายังไม่แล้ว จอบป้าเนี่ย ไหนว่า
คนคนละข้างเลยที่มานานมันมีลาย
ใคร
มันมีเศษทราย
น้ำก็จะแค่
มันมีเหล็กหรือเปล่า
เป็นปูนเก่าครับตอนไปทำกำแพง ตอนผมบวชครับ แล้วก็สอน คนยังไง
วันนี้ไม่รู้ว่าพี่มานาเกิดอะไรขึ้นนะคะ2 วันติดแล้วต้องการที่จะโชว์ฝีมือย่างหมูตลอดเวลานะตื่นมานี่ทำกับข้าวหรือเปล่าทำกับข้าวหรือเปล่านะคะจัดการให้เรียบร้อยเลย
อ๋อ มี FC ตัวยงคอมเมนต์มา
ว่า
พี่มานาไม่ทำอะไร
แกก็เลยขยันเป็นพิเศษ
แรงกระตุ้นคือ FC ตัวยง
มันเลยมีแรงกระตุ้น ทำกับข้าวตลอดเวลาพี่น้อง
มาเนี่ยเมื่อวานแล้วเหรอ จักรยานไฟฟ้า
ทำของไอเดีย
เสียงมา
ทำไมไม่พาพี่ออสมา
ทำสารบ้านนะ
จริงๆวางเฉียง4 35ได้อยู่นะลุง เฉียง35เอา
ไม่ใช่ไหม
อย่างเงี้ย เฉียง35เราไม่ต้องไปตัดอีกเสียอีก
ก็
วางเฉียง35เลย
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของพี่นะคะ มันก็เอฟชัยมาในส่วน ของอิฐนะคะ
ต้องสับเลยพี่ ลองดูก่อนบล็อก
หน่อยเดียวได้อยู่ลุงไม่ต้องสับลุงไม่มันวางเอียงได้อยู่ครับ วางเอียงได้พอดี
เป็นของของแล้วเป็น เดี๋ยว อะไรที่ตัวเองเอาที่ เอาแล้ว
มีไฟมันจะมีไฟอยู่
อันนี้ป่ะอันนี้เนาะ
นี่
อันนี้ไหม
ตั้งไว้ตรงนั้นไฟ
ใช่เอาเครื่องนั้นมา เครื่องนั้นอยู่ไหน
เอ๊ะอยู่ในกระเป๋า